สวัสดีครับ วันนี้มาชมพระงั่งนะครับ องค์นี้มาใหม่นะครับ วันนี้มาดูเนื้อหากันเฉยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมซ่อมเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า ดินรู้สึกว่าถ้าไม่อุดเทียนไว้นี่จะหายหมดนะครับ ก็เลยมีการซ่อมแซมสักนิดหนึ่งนะครับ ดูผิวนะครับ ผิว ดูความเก่านะครับ เห็นไหมครับ ดูเนื้อผิวนะครับ นะฮะ สภาพก็ ถือว่าสวยนะครับ องค์นี้แท้นะครับ แต่จุดหนึ่งที่มีการแต่งกันนะครับ ก็อยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็ ตรงใต้ฐานนะครับ มีการแต่งสมัยใหม่นิดนึงนะครับ ก็ แล้วก็มาดูตรง ส่วนของ ตรงที่อุดเทียนไว้นะครับ